ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มา solo rank อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น mage นะครับ ได้เลือกเล่นเป็น mage นะ ซึ่ง ID ผมมีอยู่3ตัวนะครับ แน่นอนครับ ผมเลือกเป็นซาเวียนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้นะ ส่วน Emblem นะครับ Emblem เวทก็ไม่ตันนะครับ ใช้ Emblem นักฆ่าแทนละกัน skin ก็ไม่มีนะครับ ก็เปิดเช่าไปเลย ส่วน Emblem ผมก็ก๊อปตาม top 1โลกเลยนะ เฮ้ย top 1โลกใช้ Emblem นักฆ่าด้วย พอดีเลยครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะ มีแต่ Emblem นักฆ่านะครับที่ตัน ส่วน Emblem อื่นนี่คือไม่ตันนะ เป็น ID รองนะครับ ก็กดโซโล่มานะครับ ดูฝั่งเราก็มีซาเวียนะ อุ้ย มีผม100ดาวคนเดียวนะ มีผมมีทีมผมมีซาเวียนะครับ มีมอสโคป มีหลิง alucard ฟังโก้นะครับ ฝั่งเขามีฟอร์ลินนะครับ มีเกนเจอร์ มีไวเลสแล้วก็มีไคลีนะครับ เลนฮายาบุสะ แล้วก็มีกูซิออนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะอัพเป็น skill 1ก่อนนะครับ ต้นเกมนะฮะมันจะไว้เคลียร์ creep นะครับ ส่วนวิธี combo ของซาเบียก็คือ skill 2 skill 1แล้วก็ ulti นะครับ ผมรู้อยู่แค่นี้นะ เพราะว่าผมไม่ใช่ main ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมี trick อะไรอีกหรือเปล่านะ แต่ผมรู้แค่ว่า skill 2 skill 1แค่นั้นแหละ นี่นะต้นเกมเราก็เคลียร์ creep ก่อนนะ ค่อยๆเคลียร์ creep นะครับ
Magic. Funny how they label things they don't understand.
จึ๊บ จึ๊บเคลียร์เข้าไปสวย นี่ฮะเราต่อไปก่อนนะ skill เราค่อนข้างไกลนะครับ เฮ้ย ฟังโก้ยืนทำอะไรอะ่ะ ชึบ นี่นะครับ skill 2แล้วก็ skill 1นะ ชึบหุยโอ้โห ฟังโก้ TikTok ได้ first blood มาแล้วนะครับ ฟังโก้ เมื่อกี้ฟังโก้เป็นการล่อ skill นะครับ โคตรตึงอะครับ ข้างบนมีเกนเจอร์นะ เจอกับมอสโคป เรียบร้อยเพื่อนเราได้มาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียอีกหนึ่งนะ
Crumble into dust.
ผมก็เคลียร์ creep ก่อนนะ จะไม่ได้เดินไปไหนนะ จึ๊บ เคลียร์ creep ก่อนครับ เพื่อนมาเพื่อนมา วาเลนฟิกแล้วนะครับ
Meet your fate.
รอเลเวล4นะ มานาก็จะหมด เดี๋ยวช่วยเพื่อนเอาเต่าก่อนละกันนะครับเฮ้ยฮายามาล็อกขาไว้
Meaningless.
จึบจึบนี่นะครับเคลียร์ creep ไปก่อน หลิงตีเต่านะแต่เราไปช่วยเพื่อนตีเต่า
Higher ups.
เรารอล็อกฮายาบุสะนะเล็งฮายาบุสะไว้ ชึบ ตูม เพื่อนเข้าแล้วนะครับ เกมนี้เราน่าจะแพ้แค่ฮายาบุสะนะแบบ ผมไม่กล้าเดินลึกอะผมกลัวฮายา
Tough enemies I don't fear.
ถ้าฮายาแปะเงาโดนเรานี่ก็คือแบบ โอกาสรอดยากนะ นี่นะครับช่วยเพื่อนตัด buff นะครับแล้วก็ ยิง skill ช่วยเพื่อน จึ๊บ
No disguise.
กลับบ้านก่อนนะครับ mana หมดนะ เอื้อเลยแรกมีประเด็นเรียบร้อย
To where the path.
หลิงไปช่วยแล้ว จะได้หรือเปล่ากุเซออนอุ้ยเรารวยสุดนะครับตอนนี้ เป็นเมจที่ห่วง creep นะครับ ระวัง buff เพื่อน ลิงจะมาเอา buff ไหมเนี่ย ระวังโดนฮายาขโมยไปนะ
One day, you'll stop searching for someone to blame.
ไว้เคลียร์ creep ก่อนนะผมเดิน มุมขวานะเพราะว่าฮายาไม่โผล่ map นะครับ เราเดินตามลมแล้วนะเพราะว่าผมไม่อยากเดินไป ข้างบนนะเพราะว่าเดี๋ยว
How obnoxious.
จะโดนดักคุ้มนะครับผมกลัวตุยนะ ผมจะเดินตามโลมนะครับเพราะว่าโลมเขาแบบ เขาเป็นคนเปิดแมปให้เรานะผมไม่กล้าเดินคนเดียว
It took me 10 years to see the truth.
นี่นะครับผมก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะ จุ๊บ อุ๊ยหลิงไปข้างบนแล้วไปกับมอสโคปนะครับเรียบร้อย ถ้ามีคนเปิดแมปผมก็จะเดินไปนะ ช่วย carry แต่เหมือนลมเราจะไปแบบว่าแก๊งเรียน EXP นะ
Light forever shines on my cloak. The enchantments are beckoning.
เรียบร้อยหลิงเราตุยนะครับ เฮ้ยระวังฮายาระวังฮายา จุบล็อกขาต่อไปตุ้ม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป จุบล็อกขาไว้ก่อนนะครับ อุ้ยเพื่อนดึงไปโดน ชึบระวังฮายาบุสะนะเฮ้ย อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่สวย เกือบตายนะครับ alucard เรา ล็อกฮายานะ
Combust.
จุบ สวยล็อกได้เอ้ยสวย เกือบแล้ว เอามันเอามันจึ๊บล็อกไว้ skill อีกทีนึงสวย เราได้มา2 kill แล้วนะ นี่ครับล็อกเคลียร์คีไปเลย ชึบ มีเมดนะ เราไม่กลัวครับเราก็ skill ไปเลยอุ้ยสวยเพื่อน เอา เขามี heal ด้วยนะครับ ฟอริน flicker ไปแล้ว
They will atone for
อุ้ยระวังระวัง
before
flick ชุบนี่นะครับเราต้องแบบว่ารู้เชิงนิดนึงนะ flick จังหวะรวบดาบของกูซิออนนะครับ มันก็เป็นแบบว่า จะสามารถหลบ skill ของกูซิออนได้นะมันเป็นแบบว่า เป็นเชิงนะครับสำหรับคนเล่นเกมบ่อยๆก็จะอุ้ยฮายา
How daring of them to utter that word.
ระวังเงาระวัง เงานะเราไม่มี flicker แล้ว ค่อยๆเล่นนะครับจังหวะนี้ ข้างบนมันจะมีประเด็นนะเราค่อยๆเดินตามแทงครับ
Ravens? How obnoxious.
ชึบ นี่ครับยิงต่อๆไปก่อน เลนกลางมีฮายานะเรา ให้เพื่อนไปจัดการแล้วกันอุ้ยเพื่อนล็อกได้ จึบสวย ได้มานะฮายาอุ้ย ลิงเปิดแล้วเราแทงป้อมอยู่ ได้มาอีกหนึ่งได้มาอีกสองนะครับสวย สกอร์เรา4204นะถือว่า มีประโยชน์กับทีมอยู่นะเกมเนี้ย เฮ้ยฮายา1-1กับหลิงเอ้ยไม่ใช่ดิ1-1กับ alucard นะ ยิงช่วยเข้าไปไม่โดน โดนหรือเปล่าจึ๊บล็อกขา อ๋อแล้วเสียงใครทำอะไรนั่น
Light forever shines upon me.
นี่นะครับ จึ๊บเก็บ stack ถ้าเก็บ stack จากไอ้นี่จากหลอดมันได้ลด cooldown หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ มันได้แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมรู้มาจาก คนอื่นเล่นเหมือนกันนะจึ๊บล็อกขาเข้าไปก่อนนะ
Come close.
skill สวยเพื่อนเข้าแล้ว ล็อกขาเข้าไปล็อกเข้าไป skill ไกลๆนะอุ้ยเพื่อนตายอุ้ยตายหมดเลย เราเตรียมล็อกขาให้กับอุ้ย เตรียมล็อกขาให้เพื่อนนะ
Higher ups.
สกอร์เรา207แล้วนะครับ โอเคครับก็ค่อยๆเล่นนะจังหวะนี้ น่าจะต้องรอเล่นหลอดแล้วนะครับจะ8นาทีแล้วนะ
How daring of them to utter that word.
มาขบเล่นดีอยู่นะเกมนี้ ยิงอันติต่อไป ก็ค่อยๆระวังระวังฮายา ผมกลัวฮายาตัวเดียวเลย ปึ๊บ skill
No disguise can fool my eyes.
skill ไปเรื่อยๆนะ
Except that one time.
โอ้ยวาเลน วาเลน ระวังระวังนะครับ วาเลนติน่า โอ้ยข้างบนมีฮายานะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เหมือนจะบวกแต่ก็ไม่บวก
Mystic magic. Funny how they label things they don't understand.
เรา ก็ ค่อยๆเล่นไปนะ รอหลอด
They will atone for what they did.
กดมาโซโล่ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะเล่นสไตล์ไหนนะ จึ๊บ ล็อกก็ไปโดน ว้า คนรำคาญเสียง ไอ้นี่มากเลยอะ เสียงรบกวนอะ ขออภัยด้วยนะครับ ทำไมต้องมาอะไรเวลานี้ด้วยเนี่ย เวลาอื่นไม่ทำเนาะ มันมีประเด็นนะครับ มีหลอดแล้ว บอกให้เพื่อนตีหลอดดีกว่า ไปตีหลอดนะครับเพื่อน
One day,
จังหวะนี้เรา ก็โซนหลอดให้เพื่อนนะครับแต่ก็อย่าโซนลึกนะ
they'll stop searching for someone corrupt.
เพราะว่าเดี๋ยวเราโดนฆ่านะ เราก็ต้องแบบโซนใกล้ๆกับโรมเรานะ อุ้ย ลิงเราไปแล้ว ใจเย็นเพื่อน อุ้ย อลูหัวจัด นู่นนะ เข้าเลย
What's next?
ใจเย็น ใจเย็น เราค่อยๆโซนนะ เราระวังตัวที่แบบฮายาพอนะ เราน่าจะแพ้แค่ฮายา ปึ๊บ ล็อกเข้าไป โซนไว้ก่อนนะครับ สกิลไม่โดน ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอแค่แบบทำให้เพื่อนเล่นง่ายๆนะครับ สกิลเราค่อนข้างไกลนะ นี่ล่ะลิงเข้าไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โดนกัดนะครับ โดยวาเลนติน่านะ ก๊อป ulti ฟังโก้ไป เฮ้ย ดึงสวย สกิลปุ๊บล็อกไปนะครับ ulti ตูม อุ้ยฮายา นั่นไงมาแล้ว flick จึ๊บ โอ้โห ไม่รอดอยู่ดี ขนาดผม flick นะเนี่ย อุ้ยแต่เพื่อนได้มาหมดตี้เลยนะครับ ได้มา4ตัวเลยนะ โอเคครับ เกิดมาผมก็ ulti ช่วยเพื่อนนะ ปื้ม เรียบร้อย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ก็ยังไม่จบนะครับ นี่ไง skill 2ของซาเวียสามารถทำให้เราเดินเร็วได้ด้วยนะ ลืมบอก เพราะว่าผมไม่ใช่ main นะ ผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อยู่กับการเล่นไปเรื่อย
Searching for someone to blame.
อยู่ในเล่นไปเรื่อยกับแรง100ดาวนะครับ เล่นไปเรื่อยจริงๆนะครับช่องนี้ เพื่อนน่าจะมาเอา buff นะ แล้วก็มาโซน
How obnoxious.
เฮ้ยฟังโก้ลึกเกิน เราจะไปรับยังไงกด ulti ช่วยก่อนแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ ฟังโก้ จึ๊บ skill ล็อกไปก่อนนะวันป่วนนิดนึง
Bunch of hypocrites.
ทำ damage ต่อให้เพื่อนนะ อุ้ย alucard เข้าแล้ว อุ้ยโดนกัดด้วยนะครับ โอ้ยระวังระวังระวังอุ้ยเราไม่มี skill ด้วยโอ้โหฮายาใจเย็นอ้อ เรียบร้อยนะครับโดนฮายาบุสะลิงเก็บไปหน่อยอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มสวย มอสโคบแล้วเก็บหมดเหมือนกัน สวยมาก สวยมากเลย เรามีคีปนะน่าจะจบเกมแล้วแหละผมว่าอันนี้กันป้อมไม่ได้หรอกฟอรินนะ ก็เรียบร้อยนะครับ จบเกมพอดีนะครับฟอรินกันป้อมไม่ได้นะครับก็ ถือว่าชนะนะครับซาเบียของเรา อุ้ยได้ 8.8 ได้ที่2นะ damage ก็26% นะครับก็เยอะอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็สนุกสนุกครับ